ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่องแก้วรอบโลก และวันนี้ก็เป็นคิวของแก้วรอบโลกเล่าเรื่องผีอีกเช่นเคย แก้วรอบโลกได้หยิบยกสามเรื่องที่เกี่ยวกับผีหัวขาดมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทุกๆคนฟัง ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่ง เรื่องเล่าจากปากแฟน ตอนผีหัวขาด บ้านแฟนทำสวนยกร่อง รอบๆจะเป็นนา และมีบางส่วนที่ติดคลอง พอยกร่องก็ต้องทำประตูน้ำให้น้ำคลองเข้าออกได้ ตามแต่ฝนจะตกมากตกน้อย แล้วก็ตามที่ต้องการ ในวันนั้นฝนตก แฟนก็มีหน้าที่ต้องไปดูประตูน้ำ ต้องมุด ต้องงม เปิดปิดประตู เขาก็ถือไฟฉายไป ฝนก็ตก หลังจากเปิดปิดประตูน้ำเสร็จ ก็กลับมาตัวเปียกโชก ไฟก็ดับ มีแต่แสงจากไฟฉาย ระยะอีกสิบเมตรจะถึงห้องพักของเขา ก็เห็นมีคนยืนอยู่ รูปร่างสูงใหญ่ไม่สวมเสื้อ นุ่งผ้าแดงหยักรั้ง ลักษณะเป็นคนโบราณ ถืออะไรอยู่ในมือ แฟนเดินเข้าไปใกล้อีกนิด จนในที่สุดก็เห็นว่า แสงไฟฉายสามารถส่องผ่านตัวชายโบราณคนนั้นได้ และที่สำคัญก็คือ ชายคนนั้นไม่มีหัว แต่หิ้วหัวของตัวเองอยู่ที่มือด้านข้างนั้นแฟนเห็นจังๆ ขนาดเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวก็ยังเข่าอ่อน ลงไปนั่งยกมือไหว้ ก็มีเสียงพูดมาจากหัวที่หิ้วอยู่ประมาณว่า ไม่ต้องกลัว กูดูแลผืนดินแถวนี้มานานแล้ว วันนี้กูมาตรวจดูแลความเรียบร้อย ไม่ต้องไปบอกใครให้เขาตื่นตกใจ พอแฟนเงยหน้าขึ้นมาชายคนนั้นก็ได้หายไปแล้ว จริงๆแล้วที่ดินของครอบครัวแฟนอยู่ใกล้ๆวัดคลองบางหลวง ภายในที่ดินมีต้นไม้ใหญ่ และเมื่อขุดดินทำร่องก็พบตะปูเป็นกระป๋องกระป๋อง ก็เลยมีการคาดเดาว่า สมัยก่อนที่ตรงนี้คงเป็นลานประหาร และตะปูที่เจอก็คือตะปูที่ตอกกับต้นไม้ไว้แขวนพวงมาลัยเวลาทำพิธีกรประหาร จนถึงตอนนี้ก็ยังมีเรื่องลึกลับอยู่ เรื่องที่สอง เจอผีหัวขาดที่ลานจอดรถมหาลัย วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์เจอผีแบบระยะประชิด มาเริ่มกันเลยนะครับ ย้อนไปเมื่อหลายปีที่แล้ว ตอนที่ผมอยู่ปีสอง มีอยู่วันหนึ่ง ผมและเพื่อนๆ อยากจะไปเดินหน้ามอกัน โดยอาศัยรถของเน็ต นั่งอัดๆกันไป โดยที่ผมนั่งหน้ารถข้างคนขับ และมีติ๊กนั่งข้างหลังผม เนื่องด้วยวันนั้นเป็นวันเปิดเทอมใหม่ๆ ทำให้ที่จอดรถเต็ม พวกเราเลยตกลงกันว่า จะวนหาที่จอดรถในมอกัน แล้วค่อยเดินออกไปหน้ามอ เน็ตก็วนๆหาที่จอด จนไปเห็นว่าที่บริเวณข้างๆศาลาอ่างแก้ว พอมีรถจอดอยู่บ้าง ซึ่งบริเวณนั้นมันมืดมาก เลยต้องหาพวก ถ้าไม่มีใครจอด พวกเราก็จะไม่เข้าไปจอด ว่าแล้วก็ขับเข้าไปในซอยนั้น เพื่อหาที่จอดรถจนได้ จนไปเจอกับที่ว่างข้างต้นไม้ต้นหนึ่ง เน็ตก็ขับเข้าไปจอด ขณะที่เน็ตกำลังขับเข้าไปนั้น ผมเห็นคนใส่ชุดขาวทั้งชุด แต่ไม่มีหัว เขาวิ่งสวนออกมาอย่างรวดเร็ว วิ่งสวนออกมาด้านข้างรถในฝั่งที่ผมนั่งอยู่ ขณะที่เขาวิ่งสวนไปนั้น ผมขนหัวลุกทั้งตัวเลยครับผม ผมเห็นท่าไม่ดี เลยบอกให้เน็ตถอยออกมาอย่างเร็ว ขณะที่รถถอยออกมานั้น กิ่งไม้ใบไม้ก็เด้งกลับออกมาเหมือนกัน สิ่งที่ทำให้พวกเราทั้งหมดขนลุกก็คือ กิ่งไม้พวกนั้นเต็มไปด้วยพวงมาลัยหลากสีคล้องอยู่ ทั้งเก่าและใหม่ แต่ทำไมตอนที่เน็ตเอารถเข้าไปจอด เธอถึงไม่เห็นอะไรเลย เมื่อเห็นดังนั้น เน็ตใส่เกียร์ แล้วพุ่งออกจากที่นั่นอย่างรวดเร็ว สถานการณ์ตอนนั้นคือ ทุกคนเงียบกันทั้งหมด คือรู้กันว่าเจออะไรกันมา จนได้ที่จอดใหม่ฝั่งสนามบอล พอตั้งสติ พวกเราก็เดินไปหน้ามอกัน ติ๊กเล่าให้ฟังว่า เธอก็เห็นเหมือนกับที่ผมเห็น แต่ติ๊กเห็นเป็นแค่เงาสีดำๆ พวกเราเดินมาจนถึงหน้ามอ เจอกับเพื่อนกลุ่มหนึ่ง ก็ได้เล่าเรื่องที่ประสบพบเจอมาให้เพื่อนๆฟัง แต่สิ่งที่ได้ยินกลับมา กลับทำให้ผมขนลุกขึ้นอีกรอบหนึ่ง เพื่อนผมบอกว่าบริเวณนั้น ว่ากันว่าเคยเป็นลานประหารเก่า เรื่องที่สาม ประสบการณ์หลอน ผีหัวขาดค่ายอาสา เคยมีคนบอกหรือเล่าให้คุณฟังไหมว่า สถานที่บางแห่ง เช่น โรงเรียน อาจจะเป็นที่อยู่ของคนตายมาก่อน เรื่องมันมีอยู่ว่า ผมได้มีโอกาสไปออกค่ายอาสากับเพื่อนๆณโรงเรียนแห่งหนึ่งแถบภาคอีสาน ขอข้ามรายละเอียดอื่นแล้วก็เข้าเรื่องเลยนะครับ ทางโรงเรียนได้จัดให้พักณอาคารเรียน โดยนักเรียนหญิงและอาจารย์หญิงจะได้รับสิทธินั้น ส่วนนักเรียนชายกับอาจารย์ชายจะไปกางเต็นท์นอนกันด้านหน้าตึก ซึ่งดูดูแล้วก็คงจะปกติใช่ไหมล่ะครับ แต่เปล่าเลย เหตุการณ์มันเกิดขึ้นคืนแรกเลยครับ ต้องขอบอกว่า เต็นท์ของพวกผู้ชายนั้นเป็นเต็นท์ขนาดที่นอนได้เต็นท์ละสองคน ผมนั้นนอนกับเพื่อนที่ชื่อว่าพี ในกลางดึกราวๆเที่ยงคืนของคืนนั้น พีมันก็นอนหลับปุ๋ย แต่ผมเกิดปวดเบาขึ้นมา จึงลุกออกจากเต็นท์เพื่อจะเดินไปเข้าห้องน้ำซึ่งห้องน้ำของโรงเรียนที่ทางโรงเรียนให้ผู้ชายเข้านั้นจะอยู่ข้างหลังอาคารเรียน ส่วนห้องน้ำภายในอาคารถูกจัดให้นักเรียนผู้หญิงเข้า ซึ่งผมจะต้องเดินตามทางเดินอ้อมด้านข้างของอาคารไป เพื่อที่จะไปยังห้องน้ำพร้อมกับไฟฉายกระบอกเล็กๆหนึ่งอัน ระยะทางจากเต็นท์หน้าอาคารอ้อมข้างอาคารไปจนถึงห้องน้ำก็ประมาณหนึ่งร้อยเมตรได้หรืออาจจะมากกว่านั้น แล้วถัดจากห้องน้ำไปประมาณสองร้อยเมตร ก็จะเป็นบ้านพักครูเก่าๆหลังหนึ่ง ด้านหลังบ้านพักครูจะเป็นป่ารกค่อนข้างจะทึบ ผมไม่คิดอะไร ค่อยๆเดินตามแสงไฟฉายมาเรื่อยๆเพื่อที่จะไปห้องน้ำแต่แล้วสายตาของผมก็มองไปที่บ้านพักครูหลังนั้น สิ่งที่ผมเห็นก็คือ เหมือนมีใครบางคนนั่งแกว่งขาอยู่บนระเบียงบ้านแบบมืดๆผมไม่แน่ใจว่าเป็นชายหรือหญิง ผมก็คิดแต่เพียงว่า ครูคนที่พักบ้านหลังนั้นคงจะมานั่งเล่นรับลมเย็นๆที่ระเบียงบ้านกระมัง ผมจึงไม่สนใจอีก ผมรีบเข้าไปทำธุระในห้องน้ำหลังจากเสร็จแล้ว ผมก็เดินออกจากห้องน้ำแต่สายตาเจ้ากรรมก็เหลียวขึ้นไปมองที่บ้านพักครูอีก ก็ยังเห็นภาพเหมือนเดิม ผมจึงหันกลับเดินต่อไป เพื่อจะเดินไปนอนที่เต็นท์ต่อ แต่แล้วจู่ๆผมก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรหล่นตกลงมาที่พื้นดังปุก ปุก ผมจึงรีบหันกลับไปดู สิ่งที่พบคือ คนที่อยู่บนบ้านพักครูหลังนั้น ค่อยๆเดินลงบันไดมาที่หน้าบ้าน แต่มาในสภาพที่ไม่ธรรมดา คือเขาเดินลงมาเก็บศีรษะของตัวเองที่กลิ้งอยู่บนพื้น ขึ้นมาตั้งใส่บ่าของตัวเอง ผมเห็นเท่านั้นแหละ รีบวิ่งป่าราบกลับไปที่เต็นท์เลย ผมอยากจะร้องตะโกน แต่มันก็เหมือนมีอะไรติดที่คอ ร้องไม่ออก กลับมาที่เต็นท์ได้แต่นอนคลุมโปงภายในเต็นท์ ดีนะที่ผมไม่หัวโกรนซะก่อน แต่ผมก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟัง เพราะไม่อยากให้เพื่อนคนที่มีความเชื่อเรื่องแบบนี้นั้นกลัว ส่วนคนที่ไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ เขาก็จะหัวเราะเอา หรือไม่ก็อาจจะหาว่าผมบ้า หลังจากวันนั้นจนกระทั่งเสร็จกิจกรรมวันสุดท้าย ผมก็ไม่เข้าห้องน้ำหลังอาคารตอนกลางคืนอีกเลย ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเว็บไซต์พันทิป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าหากชื่นชอบ อย่าลืมกด like กด Subscribe ให้กับแก้วรอบโลกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ